ค่ะเพื่อนๆมื้อนี้ก็บ่เกิดเป็นมือมือหาเก็บแตะผัก นู่หาเก็บแตะผักเห็นบ่หุ่น ยอดผักกลุ่มยอดผักกุ่มอีกแล้วเด้อจ้าเด้อมาเก็บผักกุ่มคือเก่า มาเก็บผักกุ่มคือเก่ามีแต่ยอดงามๆยายก็บ่อันนี้เอาแต่ยอดงามๆ เกิดเป็นมือหาเก็บแตะผัก กินดีมันผัก
โอ้ตายปึ๊บบอกว่า
บ่ มันเฮ็ดจังไดจังสิพ่อได้ขายก่อ
ว่าได้เศร้าพันเมื่อนี่
<laughs>
บอกว่า กูเหยียบมัน
ว่าหัน ว่าหันก็ได้ว่างถ้วยนึงนี่ มาเฮามาเก็บเถียวว่าหันเฮาก็บ่ได้เด้
แม่นเด้ก่อนมาได้สองถ้วย
เออ ว่างหันมันบ่มียอดจังว่างหันมันบ่มียอดเฮาก็สิมีมื้อนี้ล่ะ มื้อนี้มียอดบ่ได้ฟังกันดอกเก็บไผเก็บมันโลด
ใช้น้องมัน จักก็บ่เห็น บ่ไปพอ ดีแล้วดี ตาพี่ก็ยังบ่ดี แต่ฉันแต่ฉันบ่เป็นบ่ แต่จะไปเหยียบมันได้บ่ รู้ตัวรู้
เก็บอยู่หม่องเก่าก็ได้ตัวหุ่นยอดอีเล่อยู่
ยังไม่ได้ใช้แว่น เหยียบมันเหมือน
เกิดเป็นมือเก็บแต่ผัก นี่จ้ะ เก็บผัก ก็มียอดอยู่เดิจ้ะเพราะมียอดเนาะ มาย่ำได้ก็ได้ยอดงามอยู่ นานๆที เราจะมาเก็บ นี่จ้ะ เก็บผักเนาะค่ะเนาะ เก็บผักเก็บผักกุ่ม เกิดเป็นมือแม่ปิ๋มพาเก็บแต่ผัก นี่แหละจ้าผักกุ่มเนาะ แม่ปิ๋มก็เก็บไปกินเรื่อยได้จ้ะเมิดย่ามเมิดเมิดบ่ได้เฮาก็มาเก็บไปแช่ เก็บไปแช่ไว้ถ้ากิน อยากกินกระป่นเฮาก็จึงเอาออกมาหั่น คั่นเด้อค่ะวิธีคั่นเฮาก็แช่ น้ำเข้ามาไว้เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ เฮาอยากยามใดเฮาก็จัง เอามาคั่นใส่เกลือเด้อค่ะเด้อ มันจึงเอามาคั่นใส่เกลือ เฮาอยากยามใดเฮาก็จึงเอามาคั่นใส่เกลือ ยอดก็เริ่มอันนี้แล้วจ้ะนี่ เวลาเฮาอยากเฮาก็จังเอามาคั่นใส่เกลือได้ค่ะ ต้นไม้มันเยอะต้นข้าวโพดมันเยอะ นี่ คนเตี้ยเข้าบ่ได้เลยเหรอ นี่งามนี่จ้ะนี่ นี่แต่ยอดงามๆตัวนี้แม่ ผักเกิดจากธรรมชาติ บ้านเรา
มันก็บูดเร็วๆดีหวานเป็นยังก็บูดเร็ว
นี่ค่ะนี่ งามงามเลย
ทำจังไดที่มันบูดเร็ว
งาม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  คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า